สวัสดีครับ พบกับเหลียงโตโยต้าเอ็มไพร์สาขาบางบอนอีกแล้วครับ วันนี้แนะนำวิธีการใช้ เนวิเกเตอร์ ครับ เริ่มต้นที่ปุ่มเมนูก่อนเลย แล้วจะเห็นคำว่าปลายทางครับ ถ้าเป็นภาษาเมนูภาษาอังกฤษเนี่ยจะขึ้นว่า destination นะครับ กดไปเลยปลายทาง ง่ายๆครับ หาจากการใช้ชื่อนะครับ ชื่อครับ ประเทศไทยอยู่แล้ว แถวนี้บางบอนจะไปเซ็นทรัลพระราม2อ่ะ เซ็นทรัลซอโซ อีกแผงหน้าปัดหนึ่งซอโซ เซน กลับไป เซ็นทรัล ฉลาดเนอะ เหมือนจะรู้ว่าเราไปที่ไหนครับ เตรียมสระพยัญชนะไว้ให้เลย พลาซ่า นั่น กดตกลงเลยครับ ต้องพิมพ์ให้ครบนะครับ เขาถึงจะแสดงผลขึ้นมานะครับ อยากจะไปเซ็นทรัลก็ต้องพิมพ์ว่าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ เซ็นทรัลพระราม2ครับ กดไปที่นี่ครับ ปลายทาง เพียงเท่านี้ครับ แล้วกดตกลงนะครับ แต่เนื่องจากว่ารถคันนี้จอดอยู่ในโชว์รูมนะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่ฮะ ถ้ากดคำว่าตกลงปุ๊บ มันจะแสดงผลว่าไม่มีสัญญาณความเร็วนะครับ เนวิเกเตอร์ เขาจะไม่วิ่ง นะฮะ แต่ถ้าเกิดรถวิ่งอยู่ เขาก็จะนำทางเราไปสู่ที่หมายปลายทางได้เลยฮะ แป๊บเดียว อีกวิธีหนึ่งนะครับ ง่ายๆเลย เราแค่เลื่อน นะครับ แผนที่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้คือตัวบอกตำแหน่งครับ ต้องการไปที่ไหนก็เลื่อนให้เขาตรงกับตรงนั้น บางบอนซอย4ใช่ไหมครับ ปุ๊บ แล้วกด1ทีนะครับ ไปที่นี่ครับ ปลายทาง นี่ครับ วิธีนี้ก็ง่ายเช่นกันครับ สำหรับวันนี้ เหลียงโตโยต้ามาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ย โทรถามได้นะครับ ใน Google มีเบอร์เหลียงอยู่นะฮะ พิมพ์ว่าเหลียงโตโยต้านะครับ จะขึ้นโชว์เลยฮะ เบอร์โทรศัพท์มือถือ บ๊ายบายครับ